สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เกม MechArashi ในโหมดบันทึกลับพลขับของมาร์คัสนะครับ ความสำเร็จแรกที่ต้องทำก็คือ จะต้องชนะโดยที่มาร์คัสไม่มีส่วนใดเสียหาย อันที่สองก็คือเอาชนะศัตรูทั้งหมดยกเว้นโคอี้เมื่อผ่านด่าน ก็คือด่านนี้เราจำเป็นจะต้องฆ่าตัวอื่นก่อน ก่อนที่จะจัดการกับโคอี้ อันที่สามก็คือต้องชนะภายใน6 turn ไปกันเลย ในด่านนี้นั้นผมขอบอกไว้เลยว่า คุณต้องโชคดีครับนะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณโชคดีแล้วก็ทำบุญเยอะๆนะ เพราะว่ามาคัสใช้ลูกซองกับสนับมือ โอกาสการโดนต่ำนะครับ อันดับแรกเลยนะ ให้คุณนั้นมาอยู่จุดนี้ครับ แล้วก็ใช้ skill เนี่ย
Can't hold back anymore.
skill 1 AP เนี่ย เพื่อที่จะมาหยุดตรงนี้ครับ แล้วก็ยิงใส่เจ้าตัวนี้
Roger that.
แล้วก็ยิงใส่เจ้าตัวนี้ สองตัวนี้นั้น
Seriously? That's all they've got?
แม้ว่า ตัวจะไม่พังแต่มันก็จะโดนเคาน์เตอร์ เพราะว่ามันจะชนคุณแต่ถ้าหากคุณโชคดีมันก็จะพังไปเลย
Seriously? That's all they've got?
สรุปก็คือผมโชคร้ายครับ จากนั้นก็เดินมาทางนี้ ยิ่งมาคัสเดินเนี่ยมันจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ยิงเจ้าตัวนี้ ถ้าศัตรูเคาน์เตอร์มาคัสไม่ได้
Roger that.
มาคัสก็จะได้ยิงซ้ำ แล้วก็เดินทางนี้ เมื่อยิงเจ้าตัวนี้พัง แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ผมลืมบอกไป ถ้าคุณไม่สามารถที่จะจัดการเจ้า2ตัวเมื่อกี้ได้ใน turn แรกอะคุณต้องรีนะ ใน turn ที่2นั้น ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเดินมายิงโป้งตรงนี้ แล้วก็มาโป้งอีกตรงนี้ได้ แสดงว่าคุณต้องรี ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกัน turn ที่2เนี่ย ถ้าคุณไม่สามารถที่จะเก็บเจ้าตัวที่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ใน turn ที่2ได้ คุณก็ต้องรีเหมือนกัน เอาละจากนั้นบินมาทางนี้นะครับนะใน turn ที่3นะคุณใช้สนับมือเล็งเจ้าตัวนี้ตัว missile แล้วก็ใช้การต่อสู้
Time for this to disappear.
ต่อยไม่โดน <laughs> เอาละแล้วก็ใช้ลูกซอง หวังว่ามันจะเหลือแค่ตัวนะครับ คุณต้องหวังว่ามันจะเหลือตัว เพื่อที่จะไม่เสี่ยงให้โดนโคอี้ยิง เพราะว่าถ้ามันพังไปเลย โคอี้ก็จะไม่ซ่อมเจ้าตัวนี้ มันจะยิงมาคัส อาจจะแขนพังอะไรก็ได้นะ ใครจะไปรู้ อันนี้ถือว่าโชคดีที่ตัวมันไม่พัง เพราะว่าไม่งั้นแล้วก็โคอี้จะยิง เราจะโดนดึงไปครับนะ จากนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลหรือเปล่านะ ผมแนะนำว่าให้เดินกลับมาทางนี้ก่อน แล้วก็ใช้
Can't hold back anymore.
skill 1 AP เพราะว่ามาคัสน่ะยิ่งเดิน มันจะยิ่งเพิ่ม
Roger that.
damage ครับ แล้วก็ยิงด้วยลูกซองนั่นแหละ โดนตัวก็ถือว่า safe เพราะว่าโดนตัวมันไม่น่าจะพัง เลือดมันเยอะโคอี้ก็จะมาซ่อม มันก็จะต่อยเรา
Seriously? That's all they've got?
ส่วนใหญ่จะไม่โดนนะครับนะ คิดว่านะ มันจะโดนสักหมัดหนึ่ง อีก2หมัดมันจะหลบได้ จากนั้นก็ใช้ลูกซองยิง โคอี้นั้นให้ใช้สนับมือแล้วก็ใช้การต่อสู้นะครับ
Time for
Getting set up for emergencies.
ถือว่าดีนะ หมัดที่2โดนตัว โอกาสที่จะสังหารได้ภายใน turn หน้า ค่อนข้างที่จะสูง อันนี้แหละคือจุดสำคัญเลยล่ะ turn สุดท้ายก็อันนี้ครับนะ อีกรอบหนึ่ง AP มีไม่พอ งั้นก็ลูกซองยิงแล้วกันนะ
Getting set up for emergencies.
Roger that.
มันจะได้ยิงอีกรอบหนึ่ง
Getting set up for emergencies.
โอเค ผ่าน ถือว่าดีนะครับนะ คือถ้าคุณไม่สามารถที่จะผ่านได้ คุณก็ต้องรี เพราะว่ามันอยู่ที่โชคครับ ด่านนี้มันไม่ fix ผมไม่รู้ว่ามัน fix วิธีการหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใช้วิธีการเนี้ย มันอยู่ที่ดวงครับ บางทีจะไม่สามารถที่จะปิดศัตรูได้ และยิ่งโคอี้เนี่ยบางทีก็จะปิดไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไร ดวงไม่ดียังไงล่ะ นั่นแหละสาเหตุละ เอาละ น่าจะผ่านทั้ง3อย่าง หรือเปล่านะ มาคัดผมพังหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผ่านทั้ง3 นึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว